สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปสุดท้ายของ Time Stranger เพราะว่าสัปดาห์หน้าชุดใหม่จะมาแล้วนะฮะ เพราะงั้นก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ที่ออกมาในชุดนี้แล้วยังไม่ได้ลงให้ทุกคนดู ก็วันนี้ถือโอกาสเอามาลงเลยก็แล้วกันนะครับ กับ Mercury และ Minervamon นะครับ หรือคู่หู Central Central Town นั่นเอง
เข้าแอร์
Central อะไรวะ <laughs> Central Town Central Town นั่นเองนะครับ สำหรับคอนเซปต์ deck นี้ก็เป็น deck spam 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 แล้วก็ไล่ตีเข้าไปนะครับ ด้วยการบุกของ ซิลฟิมอนใช้ซิลฟิมอนเป็นตัวบุกตัวหลักนะฮะ แล้วก็ใช้เมอร์คิวรีมาช่วยแจก rush รวมถึงช่วยให้มิเนอร์ว่ามา spam board เพื่อเติมบอร์ดให้เราใช้บุกใน turn ต่อไปได้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ที่เหลือก็โครงมันก็จะคล้ายๆกับ จูปิเตอร์ที่เคยลงไปให้แล้วนะครับ มันก็จะคล้ายๆกัน เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าว่าจะมี gameplay ประมาณไหนบ้างสำหรับ deck Central Town นะครับผมไปดูกันเลย
Three, two, one, fight!
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่ยีนสวัสดีครับ
ชุดนี้ออกไปกี่คลิปนะ
สาม
ไม่ไปถึงของเรา ที่เป็นคนนำหนึ่ง
สี่ เราถ่ายไปสามแต่ออกไปแล้วสี่คลิป
ฮะ
งงปะล่ะ
งง โอเค นี่คือคลิปสุดท้ายสำหรับ Time Stranger
เอามาให้ทำไมอ่ะ
เขา ให้ตัด
อ๋อ
เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการมาของลูกชายฉัน
ลูกชายจ้า
<laughs> นั่นแหละฮะ ก็สำหรับเวฟนี้แล้วกันนะ เราจะเป็นคลิป
เวฟนี้
เวฟนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะหาเวลาให้ไม่ต้องกลัวนะฮาเดดมอนนะมีมีมีคิว <laughs> สำหรับ
ลูกชายจ้า
สำหรับสมาคมคนรักแอปมอนไม่ต้องเสียใจไปว่าไม่มีฮาเดดมอนนะครับ เดี๋ยวได้ถ่ายแน่นอนนะฮะ
ใครที่รักแอปมอนนะครับ
นะ โอ้ยมู
คอมเมนต์ไว้นะครับว่าแอปมอน
มูให้ไวเลย มืออย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอะ
เอออะไรอะไรไม่มีอะไรครับ
อะไรอะมือเทพอะ
มือดีมือดีเขาเป็นเด็กน้องบอสหรือเปล่า
อืม อ่าดู sleeve ดิ
ให้เครดิตเนาะเจ้าของเด็กไง
sleeve ฟงฟิงกิงกล่องแก้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
บอสเป็นผู้ชายชานม ชานมชมพู
ผู้ชายชานมคืออะไรวะ
หวานหวานไง
อ๋อชานมมันสีน้ำตาลอ่ะสาม
สิบแปด
ไปเลยเชิญ
ชอบชอบเด็กบอสนี่ไงโคตรเก่งเลยเข้า turn ครับ ฟักไข่ Evolve เป็นโกมาหมู
อีโว ดิจิโวเว้ย
ดิจิมอน
อืม
หยิบ
ทำอะไรทำอะไรได้อ่า
ขึ้นมือ
อ่า
เรียกเลเวลสี่
เรียกไม่ใช่ เรียกดิจิมอน เหลืองฟ้า ที เอส คอนลบสาม
อืม
แตะกระชังปลา
โอเค
เข้าเทิร์นจั่ว ฟักไข่ อ่าศูนย์โวบากุมอน สามลงฮิโรโกะเปิดสามใบหนึ่งสองสาม
มาแล้วว่า
หยิบ ที เอส หนึ่งใบ ขึ้นมือ ก็จะต้องไปที่พี่บากุมอน
น้อง
หยิบน้อง น้องบากุมอน ขึ้นมือครับ
ครับ
แล้วก็ลงดันคะแนน จบ turn แถบดันคะแนนครับเล่นบ้างเล่นบ้าน
เป็นบ้านบ้าง
อ่าทำเหมือนกันเลย เปลี่ยน แล้วก็ลงหนึ่งตัวคอนลบสามก็ลงบากุมอนที่ search มาเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม
อืม
หยิบอืมสัตว์ นี่ไม่ใช่สัตว์
ต้องเซ็นเซอร์แล้วเนี่ย
อ่าหยิบสัตว์และหยิบ ที เอส หนึ่งใบ เฮ้ยเดี๋ยวจริงๆก็นี่หยิบ ที เอส หนึ่งใบขึ้นมือ
อืม
เราก็ผ่านแล้ว
เข้า turn ชั้นจั่วไพ่
อืม
ดันโกมามอนออกไปโกมามอนครับเนมไม่ถึง
จ้ะ ตี <laughs>
เนมไม่ถึงเท่าไหร่นะเนมไม่ถึงสี่
ไม่เกินไม่เกินสี่ไม่เกินสี่
นี่วิวัฒนาการเป็นอิคาคุมงมุงมุงมุง
อืม โตตรงตามสาย
อิคาคุมอน เมื่อโวถอดไส้ครับแล้วก็ชี้หนึ่งตัวห้ามเลส
อ่า โอเคเลย
ชี้เทมได้ไหมนะ
ชี้เทมได้ไหมนะ ดิจิมอนหนึ่งตัวที่มีไส้ไม่เกินดิจิมอนนี้ห้ามนอน
คนนี้ครับ
อะไรอ่ะ
คนนี้ก็ได้
โอเค
สี่ห้า โกมามอนบอกว่าเมื่อตีถ้ามือเจ็ดหรือต่ำกว่าได้ถั่วหนึ่งใบ
อืม ได้ถั่ว
ได้ถั่วหนึ่งใบ
เฮ้ยตีเรโอ
ตีฮะหนึ่งใบ
ตีเรโอ
เมื่อตีมือน้อยกว่าเจ็ดนะฮะถั่วหนึ่งใบ
อ่า โอ้มี jamming นี่เอง Security Check
เฮ้ยอะไรอะไรเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เล่นเทคเมน อ่าดิจิมอนหรือ Tamer ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวนอนอย่านอนเชลมอน
เออเชล
จากนั้นดิจิมอนนั้นห้ามลุก
มอน โอเค
เฮ้ยห้ามลุกเหรอ โอ้ยแต่มันก็โวแค่โวทับมันเนาะนี่ไม่เอาเดี๋ยวมันมาสองตัวจิ้มอิคากุมอนห้ามลุก
อ่ะ เออโอเค
อย่าอ๋อมันแค่ไม่ลุกใน Active Phase ว่ะค่าไม่ต่างเลยเชลมอนแหละปะ
โอเค
ตัวเอ้ยไม่ต่างเลยนี่ว่ะอ่ะโอเคอ่ะ
เอ้ยทำมาเป็นดื้อ
มันแค่ Active Phase นี่นาโถเอ้ยไม่สนุกเลยเอ้ยจากนั้นให้เอาไปลิงก์ได้อ๋อลิงก์ได้ครับ จึ๊บ ปากุมอน
อือหือ
มี ไส้ลิงอืม
ในระหว่างโรงหนัง
ในระหว่างโรงหนังวะ
ในระหว่างโรงหนังบอกว่าเมื่อลงเมื่อเล่นนะฮะเปิด top deck ซัมเบ้
ครับ
แล้วหยิบ
เนอะ ถอนหายใจเฉย
หยิบคนหยิบ ไดเวอร์ขึ้นมือ
อืมอืม
ครับผม โอ้เป็นไดเวอร์ อ่ะไปไปไปไดเวอร์
โอเค
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อุ้ยส่งสุดเลยเหรอ
ถ้าจั่วได้ พี่เนฟเนี่ย
อืม
จะเท่มาก
อ่ะชึบชึบ
ไม่ใช่หน้าไม่เหมือนพี่เนฟ
<laughs>
อ่าจบ turn ครับเอฟเฟกต์ของ
อันนี้ไม่กดเทคหรอไม่กดเทคใช่ไหม เมื่อโวลงมา
เออ ไม่มีอะไรให้ยัดแล้ว
อ่าไม่ยัดก็ไม่ยัดอ่ะ
เอ่อชี้คนนี้ลุกครับ
อ่า
แล้วก็คนนี้เห็นเพื่อนลุกครับ
อืม โอ้จะสามโวได้อ่ะ
one two three
อือฮึอือฮึ
เอ่อเมื่อกี้ชี้ใครไปแล้วนะชี้คนนี้ไปแล้วอาชี้อีกสองคนครับ
วันนี้นนห้ามนอนไปแล้ว โอเค
ผ่านครับ
ใจร้ายจัง เข้าเธอ จั่วชุบ
In the beginning
อะไรอ่ะ <laughs> ขึ้นหน้าฮะ อ่าเมมเกินหมดเลยบวกอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งคนนี้นอนไม่ได้ด้วยเศร้ามาก อืม สามลงครับเรกิมอน อ่าเปิดสาม หนึ่งสองสาม หยิบ ที เอส กับ อีเลียดอย่างละใบขึ้นมือคู่นี้ เป็น อีเลียดและ ที เอส แล้วก็เทคไข่ฮะเห็นดิจิมอน อีเลียดเข้าสนามได้จั่วใบหนึ่ง
อือฮึ
ชึบชึบ โอ้ใครดีนะมืออย่างนี้อโว บากุมอนเป็น ไอกี้ โวจั่ว
ไอจีโอวัน
จากนั้นฮะ เทคไอกี้เอาไปบนขึ้นมือแล้วก็ลง Tamer ชื่อไม่ซ้ำในตัวหนึ่ง แปะ
โฮเมออส
แปะโฮเมออสแล้วก็ สาม โววอลกาลูลูครับ
โอ ครับ
โววอลกาลูลูมอนมา วอลกาลูลูมอนจะบอกว่าจะจับหนึ่งตัวของเราลุก จากนั้นจนจบ turn ต่อไปของฝ่ายตรงข้ามดิจิมอนหรือ Tamer ของของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวไม่สามารถ active ได้ก็ คนนี้ห้ามลุก
อืม
ผ่านแล้ว
เข้า turn ลุก
อ่า
จั่ว ฟักไข่
ครับ
โอไข่ครับ
จ้ะ
จั่ว มี blocker ไหมครับ
ไม่มีเลยตรงนี้เศร้ามาก ไม่มีใครเป็น blocker เลย มือซึมมือเศร้า
ตีครับเมื่อตีโกมามอนบอกมือไม่ถึงเจ็ดจั่วหนึ่งใบครับ
อ่า ถึงเช็ค
ครับ
สี่พันกระจอกมาก
อืมนี่แน่
อะไรกองไฟผิงอะไรนะ
ก็แดดมันรอ
เออ
จั่วคนไม่ใช่หุ่นยนต์
อืม
ระเบิดดีเลย์เพื่อเอาสองเมมครับ
อืม
ใช้ทำมาสปาร์ค
เฮ้ย เฮ้ย ของโบราณ โอเค
ตัวครับ ขึ้นมาสิเนปจูนเนปจูน
จูนไหม <laughs> เศร้านะ โอเค โอ้ <laughs> ไม่โอเค
อ่าจบเทิร์นครับ
ครับ
กดเทคโฮเมรอสนะครับ
ครับ
กดเทคของ
วินัท
วีนัสถอดไส้หมดตัวแล้วก็ทางเลคนนี้
อ่า อืม กับ
กับคนนี้
อืม โอเค
แล้วก็ผ่านครับ
เข้า turn ฮะ จั่วหนึ่งใบ ฟักไข่ อ่า เริ่ม main ได้คนเดียว โฮเมออส tap บวกหนึ่ง mem จั่วหนึ่งใบ จากนั้น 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 จากนี้ จากนี้วันที่เท่าไหร่ อะไรอ่ะ สองโบ เป็น นี่ดีกว่า โบเป็นไอกี้ครับ โบเอเลคิดเป็นไอกี้ จั่วหนึ่งใบ ไม่กดเทคแล้ว เพราะว่าไม่มีแล้ว อ่ะ ศูนย์โบแวนเนียมอน จั่วหนึ่งใบ แล้วก็สองโวบาคูมอนครับ เป็นไซโคลนมอนครับ จั่วหนึ่งใบ
มิราชนี่
คนนี้ตีได้อยู่แล้ว มันอยู่ในสนามมานานแล้วคู่นี้ อ่า ไม่มี blocker เลย มีเว้ย blocker ทั้งหมดเลย
อืม
<laughs> ไม่มี blocker เลย อ๋อ blocker ทั้งหมดเลยน่ะ
ยังไม่ทันตอบ
ตอบเอง
ตอบเองทราบ
พูดเองตอบเอง เพราะงั้นก็
โปรเกรสเลย
โจเกรสเลย เหลืองนำแดง เหลืองนำแดงตาม อ่า โจเกรสเป็นซิลฟิมอนครับ
ครับ
โจเกรสมาเลือกหนึ่งคนลบห้าพัน ลบคนนี้ห้าพัน แล้วก็เลือกหนึ่งคนบวกห้าพัน และบวกหนึ่งเช็ค เลือกตัวเอง
อืม
อ่า จากนั้น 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 โอ้ย มีคนนี้อยู่ในสนามอะดิ
แต่ลูลูมอนอยาก
กาลูลูมอนอยากบินเข้าซีเคียวหรือเปล่า
อยากเป็นเขาสีเขียวอยากไปฮิว
<laughs> อ่า ตีซีเคียวลิตี้ครับ เทคของบากุมอน เมื่อตีจับหนึ่งคนนอน
นอน ครับ
ง่วงซะ
อืม
อ่า ตอนนี้จะเป็นหนึ่งหมื่นสามพันสองเช็ค อ่า
สี่พัน หมื่นหกพัน
เออเดี๋ยวนะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเท่ากันอยู่ดี
สิบหกพัน
อ่าบาเลียครับจากไอกี้
ไปเลย
โอ้ กำลังจะออกจากสนาม
อ่าอ่า
อ้วกอ้วกก่อนอ้วก
อ่า
อ้วกเอเลคิส
อ่า
แล้วกดบาเลีย
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยจะได้ เทคเอเลคิสเข้าสนามฮะเปิดสามหนึ่งสองสาม
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
หยิบ อีเลียดกับ ที เอส อืมคู่นี้ แต่นี้คือวีนัสก็มีตัวให้เตะเข้าสีเขียวเต็มเลย
อืม
สบายสบายแฮเลย
มันเธอละครั้งนะ
โอ้โหจ้ะ เล่นห้ามนอน <laughs> คนเนี้ย
ใช่ใช่คนนั้นห้ามนอน
เออคนนี้ห้ามนอนอ่ะมันตีซ้ำไม่ได้ไง
แต่ซ้ำเติมกันสิ
อยากอยากอยากกระทืบ กระแทกแดกดัน
อือฮึ
โอ้มีโฮไมออสด้วยถ้าเรา ไม่ส่งเยอะเขาก็จะ อาชิบ
บูบี้จะถอดไส้
เขาอ่าเขาก็จะอาชิบชึบได้เหมือนเดิมมาเด้ เพราะงั้นต้องส่งสี่ สองโว เอเลกิตเป็น ไอกี้ครับ
อืม
อืมไม่กดเทค จากนั้น สี่ฮะเลือกจ่ายสี่โว โวมิโนวา โวมิโนวามาแถม ที เอส คอร์สไม่เกินห้าหนึ่งตัว เข้าสนาม จากนั้นย้อนโวหนึ่งคนตามจำนวนจิมอนในสนามไฟเราหนึ่งสองสามย้อนย้อนคนนี้ย้อนคนที่สามก่อน
เนี่ยทำอย่างกับอีกตัวจะไม่ย้อน
อ่า ไปหมดอ่ะ <laughs> อ่าจบ turn tap โฮเมออสครับเกิดเทคใหม่ย้อนแถมด้วยแถมด้วย แถมแถมโลโก้สามหนึ่ง สองสาม หยิบ อ่ะหยิบโฮเมออส เหลือใต้กล่อง อ่าแล้วก็ผ่านเลย turn ฝ่ายตรงข้าม ที เอส ไม่ใช่ ที เอส อีเลียทุกใบฝ่ายเรามี reboot กับ blocker
ครับ
อ่านแล้ว
active ครับ active ครับ active ครับ
ครับ
จั่วครับ
อุ้ย
ดันครับ บทหนึ่งเป็นแถบโจทย์ครับ
ครับ
โวครับ
ครับ
ถอดสองไส้ครับ
ถอดสองไส้ไหนไส้บนไส้ล่าง
ไส้บนครับ
ไส้บนสองไส้บน
แทบท็อปครับแทบท็อป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน ถอดไส้ หยุดจั่วก่อนหยุดจั่วก่อน
ขอจั่วก่อน
จั่วก่อนจะตายแล้ว จ้ะ
สอง
เฮ้ยทำไมเพลงเนี้ย
ตึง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 
โอ้นี่ตีได้หมดเลยนี่นะสามคน
อันนี้โดดเพื่อน
อืมโดดด้วยไม่เกินสี่เข้ามาได้ตัวหนึ่ง
ตีไปเลย สองสี่หกแปดหนึ่งแปดไม่ได้จัว
หกเจ็ด ห้าหกเจ็ดเจ็ดเท่ากันอ้อแปดเก้า
ทำไมอ่ะ
อันนี้ถ้าเขาหงายหน้าอยู่สีเขียวกับสีเหลือง ที่เป็น ที เอส จะบวกสองพัน
ไอ้นี่เมื่อวัวมามันชี้คนนี้ห้ามตอบ
โอเคย้อนเวลา อาบ็อก เจ็ดพันเก้าพันหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นพัน
อืม แต่
อ่า อืม อุ้ย แกมบูเฉยอ่ะเอาอีก ทำไม ทำไมโตผิดอ่ะ
อยากโตเป็นไททันแต่ว่าไม่มี
ไททันเลยเหรอ โตเป็นไททันเลยเหรอ
จ่ายเท่าไหร่วะ จ่ายสามอ่ะ
จ่ายแค่ ก็คือจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งด้วยเลือกเลือกจ่ายโวสี่
เออ
โอเค
ถอดไส้
อ่า ห้ามนอนสองคนใครก็ได้
แล้วคนนี้หนึ่ง
อืม และอีกหนึ่ง
ผมรอสองใบเลยห้ามนอน
แปลว่านี่นอนได้
อืม
โอเค เข้าเทิร์น กดฮิโรโกะคนที่หนึ่งครับ กระโดด เอลิกิตเปิดสามหนึ่ง
น้องบอสเนปจูนไปไหนหมดอ่ะ
สอง สาม <laughs> หยิบ ที เอส อ่าแล้วก็หยิบอีเลียด อืม
เนปจูนมานี่ไปเกลี้ยงแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มาไง <laughs> ฮิโรโกะคนที่สองฮะ แถมอีกอยากแถม แถมเป็นบากุมอนบากุมอนเปิดสาม หนึ่งสองสามหยิบชาแมนหรือสัตว์
เบาๆเบา
หรือที่และ ที เอส หนึ่งใบก็อุ้ยโฮเมออสอ่ะ เอาโฮเมออสมาไหมอ่ะ นี่ก็ได้โฮเมออสกับ กาลูลู ที่เหลือไปใต้กองครับแล้วก็เข้า turn ปุ๊บ ลุก สองคนนี้นอนไม่ได้ คนนี้ก็นอนไม่ได้เช่นกันเพราะโดนอิคาคุมอนสาบไว้
ๆใช่
อ่ะจั่วเด็กตกขอบ <laughs> ดันขึ้นหน้าครับ เริ่ม main กดเทคโกมามอนก่อน โวเป็น การูมอนที่เพิ่งหยิบมาเมื่อกี้ จับเจวีนอน อ่า แล้วก็กดเทคกันพนันบวกหนึ่งกดเทคโฮเมออสบวกหนึ่งจั่วใบหนึ่งตัวที่สองบวกหนึ่งจั่วอีกใบหนึ่ง แต่นอนไม่ได้ อืม
อ่ะอย่างงี้ถ้าเกิดว่านอนไม่ได้นี่ได้แท็บจั่วด้วยเหรอ
ใช่เพราะเทคมันบอกว่าบวกหนึ่ง mem จากนั้นถ้า mem ตั้งแต่ห้าขึ้นไปต้อง tap มันแล้วจั่วใบหนึ่ง
อ่ะแต่แท็บมันไม่ได้
มัน มันต้อง tap มันไม่ใช่การจ่ายคอร์สมันจะโดนบังคับนอน
อ๋อ
ก็ โอ้ เตะคนได้หนึ่งที
ใช่ เดี๋ยวจะลุกขึ้นไปเตะของพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไม
นี่ไงตัวการมาแล้ว
ตัวการว่ะ
เจ้าของเด็ก
อะไรครับ
อะไรคะ
กวนอิมเหรอ
พี่หาเนปจูนไม่เจอเลยครับน้องบอส พี่อยากจะเตะเพื่อนๆ
โจเกตโจเกตโจเกตเป็นซิลฟี่ฮะซิลฟี่ลบคนนี้ห้าพันแล้วก็บวกตัวเองห้าพันบวกหนึ่งเช็ค and then ตี security ครับเทคกาลูลูจับนอน
อืม
อ่าสองเช็คพลังเยอะมาก
นี่ไงเจอแล้วไง
เจอแล
เจอแล้วเนี่ยเจอ้เจออยู่ในสีเขียว
วเย่
ยินดีด้วยนะ
สุดยอด
จ่ามาทางแล้ว
อ่าจากนั้นเอาอันนี้เพิ่งมา
อันนั้น
อันนี้เพิ่งมา
อันไหนตีไม่ได้สองตัว
คู่นี้ตีไม่ได้สองตัวอันเนี้ยมิเนว่าตีมิเนว่าเมื่อตีมีนี่อยู่ turn ที่แล้วลืมกดต้องบอกว่าเราลืมกดแต่เรามาบอกตอนนี้แหละแล้วว่าเราลืมผิดเขาจะไม่ต้องแก้ <laughs> เทคตัวนี้ครับเมื่อดิจิมอนนี้ตีเตะตัวนอนหนึ่งตัวฝ่ายตรงข้ามกลับขึ้นมือก็เตะเชลมอนขึ้นมือไป
ไม่เตะกันนี้หรอ
ไม่เอาให้ยืนสวยนะมันแก้ไหมแก้ไหมกดแก้ไหมถ้าจะออกเตะหนึ่งคนไม่มีไส้แต่ว่าเตะคนนี้ไม่ได้ต้องมาเตะฝั่งนี้
อันนั้นเตะนี่ได้
ได้
ถ้ามันมันมันเป็นเมื่อตายใช่ไหม
มันเป็นมาตายเตะได้อย่างนี้เตะออกได้แล้วคนนี้จะไม่ขึ้นมือกดวินัทได้
อืมอ่ะเตะ
โอเคแต่ใต้สีเขียว
รักษาผลประโยชน์
<laughs> นี่ลงหลุมครับอ่ะจากนั้นก็อืมคนนี้ตีได้นี่อ่ะตีเจ็ดเออมันเป็น option อะแถมเลยไม่เกินสี่จากมือจากหลุมได้ครับสีเหลืองหรือสีฟ้านะเออลงหลุมด้วยลงหลุมด้วยพ่อ
ถ้าเขามีเมอร์คิวรีนี่ผมก็แตกอยู่ดี ถ้าเขาไม่ได้โชว์เมอร์คิวรีผมก็แตกอยู่
<laughs>
อ่าอ่าโดดลงมา
โอเค
อันนี้ห้ามตีผู้เล่น
โอเค
แล้วก็เตะเวลสี่ไปใต้กอง
โอเคใครจ๊ะ
อันนี้ไง ไม่ชอบเค
อ่าลงเมอร์คารี่ครับลงทำไมลงไปลงก็ได้แหละเพราะว่าให้วัวเอาวัว
โอ้ยลงโสดเหรอ โวเถอะ โวเถอะ โวเถอะ
เอาวัวก็วัววัววัว
เดี๋ยวเทคใช้ไม่ครบ
มันมีเทคมาลงเขาลดค่าลงไง
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มีลบอะไรใครอยู่ป่ะ
เมื่อกี้มีลบอะไรใครอยู่ไหมคนนี้มันตีผู้เล่นไม่ได้เพราะงั้นวัวคนนี้ไม่ได้วัวคนนี้
ถูก
อ่าใจสามหนึ่งสองสามโวมาจับหนึ่งคนนอน
ทำไมเขาไม่หลงกลวะ
แล้วก็
อุตส่าห์จะให้ไปโวตัวนี้
จับอีกคนหนึ่งอ่านอนหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ดิจิมอนนี้จะบวก ห้าพัน จนจบ turn อ่าจากนั้นสามารถสั่งดิจิมอนนี้โจมตีดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามได้แต่เราไม่ตีฝ่ายตรงข้ามแล้วไม่เราตีไม่ตีดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามแล้วแล้วก็เทคโวที่สองฮะ turn ละครั้ง
โลลุก
active หนึ่งตัว active ตัวนี้ อ่า แล้วก็ตีเลย ปุ้ง
ลากเรื่องสี่ลากสี่พันที่เป็นสัตว์
ไม่อยาก ไม่อยากลากแล้วอ่ะ
อยากจบแล้วใช่ไหม
อยากจบ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะลากลากบากุมอนก็ได้
เมื่อนอน
อ่ะ เล่นเทคไม่ครบ อ่ะ ลากบากุมอน มาลากจากหลุมได้ใช่ไหม ไม่ได้ลากจากมืออย่างเดียว ลาก พลังไม่เกินสี่พันที่เป็นสัตว์หรืออีเลียด
เป็นสัตว์ เป็นอีเลียด
หนึ่งตัวเข้ามาในสนามมันจ่ายคอร์สได้ อืม อันนี้แหละ อ่ะมาบากุมอนตัวนี้เปิดสาม หนึ่ง สอง สาม หยิบ สัตว์ และ
คนคนตัดบอกว่ารีบๆจบดิ
แล้วทีเอส อ่ะ ตีแล้วเนี่ย
อ่ะเทควอเทคดามอนนะครับ
เดี๋ยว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 
เมื่อ
ยังไม่มา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหนา
ยัง้ไม่มาทำไมวอลทิกดามอนมีนมด้วย นมใหญ่เชีย
กูจะ
ตายซะ
แล้ว
เย่ อ่ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ deck Central Town นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าตัวบุกของเราเนี่ยเราใช้ซิฟิมอนในการบุกเกมทำเกมนะฮะทำสองเช็คเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยโวคนอื่นลงมา เช่นโวเมอร์คิวรีลงมาในการปิดเกมครั้งสุดท้ายนะครับ รวมถึงว่าตัวมิเนวาเองก็ลงมาช่วยในการ spam board เพื่อทำให้มีตัวพร้อมที่จะบุกใน turn ต่อไป รวมถึงมิเนวาเนี่ยเขาแจก blocker reboot ให้กับทุกตัวในบอร์ดเราด้วย ก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามบุกเข้ามาได้ยากขึ้นประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะว่า deck นี้มันเป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ เป็น deck ตีทั่วๆไป ยังไงก็ถ้าใครสนใจหรือว่ามี deck อื่นลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชุด Liberator เนาะที่จะมาในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ยังไงก็รอชมกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา Magic Dojo ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย